สวัสดีค่ะสมาชิก GoodIdeaTV ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะกลับมาพบกับรายการ10คำถามกับหมอเกรซวันนี้นำสาระความรู้บทความนะคะที่เป็นงานวิจัยจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะเรื่อง การใช้กัญชานะคะทำให้เด็กมี IQ ต่ำลงหรือไม่ซึ่งในการทดสอบนี้เขาทดสอบกับเด็กฝาแฝด2คนในรัฐมินนิโซตาประเทศสหรัฐอเมริกานะคะในงานวิจัยนะคะมี2ท่านนะคะที่ทำงานวิจัยนี้ก็คือคุณนิโคลัสแจ็กสันนะคะจาก University of Southern California และคุณลาวินเนียมลาคาโนจาก University of Minnesota นะคะทำงานร่วมกันนะคะซึ่งตรวจสอบข้อมูลการศึกษาระยะยาวของฝาแฝดวัยรุ่นในมินนิโซตาถึง2ครั้งนักวิจัยวัดความฉลาดของฝาแฝดระหว่างอายุ 9 ถึง 12 ปี ก่อนที่จะใช้ยาใดๆทำอีกครั้งหนึ่งระหว่างอายุ 17 ถึง 20 ปี เขาพบว่า IQ ลดลงอย่างเห็นได้ชัดแต่ในการวิเคราะห์ของแจ็คสันและก็ลาโคโนการใช้กัญชาและ IQ นั้นไม่ได้มีความสัมพันธ์กันโดยสิ้นเชิง และการวัด IQ ก็ ลดลงเท่ากันทั้งผู้ใช้และผู้ที่ไม่ได้ใช้นะคะการศึกษาคู่แฝดครั้งต่อมาซึ่งรวมถึงการศึกษาที่ทำในสหราชอาณาจักรนะคะได้ยืนยันการค้นพบนี้ว่าไม่มีความสัมพันธ์กันเลยระหว่างการใช้กัญชากับการที่ทำให้ IQ ลดลงเราจะอธิบายความคลาดเคลื่อนอย่างไรอย่างแรกเลยผู้ใช้กัญชาที่มีอายุน้อยเนี่ยมีแนวโน้มที่จะใช้แอลกอฮอล์และยาผิดกฎหมายอื่นๆมากขึ้นหลายเท่าและเมื่อนักระบาดวิทยาเนี่ยพิจารณาถึงปัจจัยเรื่องการดื่มสุราการเสพนิโคตินการใช้ยาอื่นๆแล้วผลกระทบด้านการรับรู้ของกัญชาเนี่ยจึงไม่เกี่ยวข้องต่อไปดังนั้นการลดลงของ IQ จึงดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกับการใช้สารกัญชาแต่การสังเกตนี้ไม่ได้อธิบายว่าทำไม IQ เนี่ยจึงตกอยู่ในหมู่ผู้ใช้กัญชาซึ่งนักวิจัยสองท่านเนี่ยและเพื่อนร่วมงานของเขาเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าก่อนมีการทดสอบการใช้กัญชา กับผู้ทดสอบเนี่ยนะคะเขาตรวจสอบพบว่าพวกเขามี IQ ที่ต่ำกว่าอย่างมีนัยสำคัญมาก่อนอยู่แล้วกล่าวอีกในหนึ่งก็คือกัญชาไม่ได้ทำให้ IQ ของเขาลดลงเลยนะคะเพราะว่า IQ เนี่ยมันต่ำอยู่แล้วก่อนที่จะมาทดสอบผู้วิจัยได้เปิดเผยปัจจัยในกรณีที่ IQ ลดลงตัวอย่างเช่น ลักษณะทางพฤติกรรมเช่นการหุนหันพลันแล่นการคาดการณ์ ในการใช้สารเสพติดประเภทอื่นๆที่ทำให้ IQ ต่ำลงเช่นเดียวกับการเลี้ยงดูในครอบครัวที่ไม่ได้ให้ความสำคัญในด้านการศึกษาเด็กที่เติบโตมาจากครอบครัวที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการเลี้ยงดูนะคะรวมทั้งการศึกษาแล้วเนี่ยจะได้คะแนนและเกรดต่ำกว่าเพราะมีแนวโน้มที่จะโดดเรียนและเสพยาเสพติดดังนั้นการใช้กัญชานะคะจึงไม่เป็นต้นเหตุในการที่จะทำให้ความรู้หรือความเข้าใจลดลงหรือทำให้ IQ ต่ำลงนะคะ เพราะเกิดจากปัจจัยเลี้ยงดูแล้วก็สภาพแวดล้อม กลุ่มตัวอย่างผู้ใหญ่ตอนต้นในนิวซีแลนด์ที่ใช้กัญชาในช่วงระยะเวลายาวกว่าการใช้กัญชาของแฝดวัยรุ่นที่มินนิโซตาเนี่ยบางทีการใช้กัญชาของวัยรุ่นอาจไม่มีผลกระทบต่อการรับรู้ที่ตรวจพบได้ยกเว้นในระดับที่ใช้แบบสูงมากนะคะและในช่วงหลายปีที่ผ่านมาสำหรับผู้วิจัยต่างก็รอคอยข้อมูลจากการศึกษานะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเร็วๆนี้นะคะติดตามเด็กกว่า 10,000 กว่าคนในสหรัฐอเมริกาอายุ 10 ขวบนะคะในกลุ่มตัวอย่างของการระบาดวิทยาระดับประเทศเลยในการทดสอบ IQ แบบต่อเนื่องและถ่ายภาพสมองเพื่อจับวิถีของสมองในการทำงานของสมองในเด็กปกติและการพัฒนา IQ ก่อนการใช้สารใดๆ และเพื่อบันทึกผลระยะยาวของการใช้สารดังกล่าวงานวิจัยนี้มีศักยภาพในการแก้ปัญหาความสัมพันธ์ของการใช้กัญชากับวัยรุ่นว่ามีการเปลี่ยนแปลงรับรู้อย่างไรนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะผลการทดสอบจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องติดตามต่อไปนะคะแต่หลักๆแล้วกัญชาไม่ได้ทำให้ IQ ลดต่ำลงนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะรายการ10คำถามกับหมอเกตต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ